นะครับฟังลายพิณม่วนๆกันจักหน่อยครับมื้อนี้นะครับเนาะ <coughs> โอ้ยหลง <laughs> นะครับโอ้ยบ่ได้ซ้อมโดนนั่นแหละครับนะครับลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์ผู้ที่ฝึกหัดหรือว่าผู้ที่ฝึกเล่นก็ตามแต่นะครับเมื่อเพลงที่เราเคยเล่นได้นะครับเฮ็ดจั่งใดมันจั่งลืม <laughs> นะครับมันบ่ได้ซ้อมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วหม้องนี้อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับเฮาให้เฮาฝึกหัดเจ้าของหรือว่าฝึกตนทุกๆมื้อบ่ว่าสิเป็นเพลงเล่นได้แล้วก็ตามหรือว่าเล่นบ่ทันได้ก็ตามให้พยายามดีดให้ได้ทุกมื้อนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านกันแล้วกันผู้ใดอยากเรียนพิณผู้ใด อ่าอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรศัพท์ของผมก็ได้ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม สอง สองเจ็ดหนึ่งเจ็ด พบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ